นี่ โอ้ย นี่ สุดๆ ของแซ่บ มา อันนี้ฉันขอตัวหนึ่ง
ไข่แบบเก่งมาอยู่ได้เนี่ยนะ
มันจะออกไข่แล้วไม่ออกเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ทำกับข้าวกินที่บ้านตอนเช้าค่ะ วันนี้จะทำเมนูป่นปลาทูค่ะ แล้วก็มีผักลวกนะคะ เป็นผักหนามกับดอกกระเจียวบ้านค่ะ ทางบ้านหนูเขาก็เรียกว่ากระจอกเนิกนะคะ หรือว่าปะกาไดค่ะ ต่อไปเหมยก็จะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ทุบกระเทียมพอหอมนะคะ นี่ค่ะทุกคน ปรุงใส่น้ำมันหอย น้ำตาล ผงนัวนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้าค่ะ กับข้าวก็เยอะมากวันนี้นะคะ เตานี้ก็จะย่างปลาทู ย่างปลาร้า พริกกระเทียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นย่างมะเขือยาวนะคะ จะทำซุปมะเขือด้วยค่ะ เราจะนำมาย่างไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเผาก็ได้ค่ะ สูตรใครสูตรมันค่ะพี่น้อง ทำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ย่างพริก ย่างหอมกระเทียมค่ะ อันนี้ปลาทูหนึ่งตัวคือใหญ่มากทุกคน นี่คือปลาร้า ปลาร้าปลาสร้อยนะคะ ย่างใส่ใบตองหอมๆค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตำน้ำพริกปลาทูนะคะ แกะเนื้อปลาทูตำใส่เลย แล้วก็ใส่ปลาร้าที่เราย่างใส่ใบตองหอมๆนะคะ ใส่ลงไปเลย ตำน้ำพริกปลาทูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำซุปมะเขือใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะ อันนี้เราก็จะลอกเปลือกด้านนอกออกนะคะ เปลือกที่ไม่ไหม้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้หมดเลย แล้วเราก็จะโขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ นี่ชอบใส่เยอะๆเลยค่ะ เติมน้ำปลาร้าบัวขาวนะคะ 2 ทัพพีค่ะ ใส่ผงนัวลงไปจักหน่อย จากนั้นก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปนิดหน่อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ อึ่งไข่ย่างหอมๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะ อันนี้สำหรับกระบอกดักปงกรอง แล้วก็อึ่งไข่ ออฟถ่ายรูปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ย่างแบบแห้งๆนะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็อันนี้ซุปมะเขือ อันนี้น้ำพริกปลาทูนะคะ กินกับผักมะลกเปราะ แม่ภาษาไทยคือเขาทำเปราะ เปราะหรือตูบหมูก ใช่ เปราะ ทำไมเรียกนะลองเปราะ โอ้โห วันนี้แมงหวี่เยอะจัง ไม่ใช่แมงวันนะ แมงหวี่ ผัดผักบุ้งไฟแดง
เยอะนะ
กระจอกเนิก กระเจี๊ยบ กระเจียวบ้าน กระเจี๊ยบ นี่ แล้วก็ผักหนาม นี่ มากินข้าว
นั่งกดแล้ว
มาทุกคนกินข้าว อายุกระเดา แม่ มาใกล้ๆก่อน
ไข่
แม่มาใกล้ๆ ระวังมัวนะ มัวไหม
ไม่
นี่ นี่ไข่ ว้าย
แห้งๆเลย
แห้งๆเลย นี่ นี่ จังงั้น นี่ทุกคน
ร้อน กินร้อนๆ
ร้อนดิ นี่ มาจ้า
เอาแล้ว ไม่รอใครแล้ว อ่ะ ตรงนม อันนี้อะไร ผัดน้ำมัน
อร่อยมาก
เกรียบ
นี่กินแบบแห้งๆเลยทุกคน จดเรียนน้ำจิ้ม
กินจนอึนแล้ว ไม่เอาแล้ว อึนอะ
กินจนเบื่อแล้วน่ะ ไอ้เราเพิ่งกินน่ะ
น้ำพริกปลาทู
ทุกคนต้องถามหาพ่อแน่นอน พ่อเขาไปทำมันสไดชั้นวางศาลากลางหมู่บ้านเด้อทุกคน
อารณธรรม
เป็นอยากการสังคมเด้อเนี่ยเนาะ
มาเธอก็เธอลองรุ่น
ใส่พริกน้ำปลานิดนึง
ไหนชิมสิ ลงปลา กินจานเดียว
คนเจน เปิดตะกี้
หมดเสร็จ
อึ่งนนใส่ผักบุ้ง นี่กระเพาะเบียกก็เยอะเจนเลย
ออกนิดเดียวเอง
เอาง่ายออกง่ายเลย
ตับขมไหม
อุ้ยย่างหอมมาก โอบเตอร์
มัน
มันเนาะแล้วก็เราย่างแบบแห้งๆอ่ะ นี่เธอกี่มือสัก จด
โอ้ยเย็นมันสิได้เย็นเลย
แม่ตะเกียบมันซีเต้นยัง แม่ตะเกียบผักบุ้งไม่ได้กินเลย แม่ตะเกียบผักบุ้งไม่ได้กินเลย
เกิดนึกกินตัวเองค่ะ ยังเกิดบางโอนประมาณมีสามแล้วทุกคนมีพี่น้องสามคนนะคะ
สามคน
นี่แหละ
นี้แค่นี้
สรุปบ้านนี้หน้าตาดีคนเดียวครับสวยคนเดียวครับ ก็มีลูกสาวคนเดียว
อิ่มแล้วว่ะ
อิ่มแล้ว
พูดหลายอย่างให้มันอิ่มเลย
อันนี้ปลา ตูบหมูหรือว่าเปราะนะ
น้ำพริกปลาทูไม่ได้
น้ำพริกปลาทูเออน้ำพริกปลาทูไม่ได้เหลียนะ
บาปให้แม่
ไม่หรอ
แม่ถ่ายด้วยนี่แม่กลืนน้ำลายตาม
บาป
<laughs> บาป
แล้วก็มีดราม่าทำไมทำบาปแม่แท้แม่ถ่าย
ทำบาปแม่ด้วยนี่ งานนี้ รู้ไหมเพราะแม่กินบ่แซ่บแม่ฟันแม่ถอนฟันข้างล่างแล้วมันไม่เคี้ยวไม่สะดวก
ตามนั้นนะคะแม่บอกเลยเด้อ แม่จะเคี้ยวแบบ
เคี้ยว
ยังไงเต้เคี้ยวอย่างกับมันจะง่ายแต่มันสะกดทมินนะ
ใช่มันไม่มี
แม่ไม่ค่อยมีฟัน
นั้น
มันกินแล้วมันก็แกะแกะยังไงไม่รู้
ใช่เคี้ยวไอ้
นี่แหละคนสมัยก่อนชอบกินมะขาม
ถอนฟัน ผุมันข้างล่างสองซี่แล้วก็มีอะไรเคี้ยวเหรอทีนี้
ใช่ อันนี้ผักตามฤดูกาลมีประโยชน์ไอ้เหมือนแต่คนเจนเจ้า
มันง่ายไงมันสะดวกกว่ากินมืออ่ะ
สะดวกกว่ากินเลย หอมมาก แต่ซองยูนี่เขาทำกระจอกเนิกเนาะ แต่บางที่เขาเรียกว่าปากกาได ก็อันเดียวกันนะดอกดินนะ
แล้วแต่
ดอกดินหรือว่ากระเจียว
ทางไหนเขาเรียกนะ
กระเจียวบ้าน
ซิมเบิง
หอม
มันหอม
นั่นก่อน
เขาก็ได้จะซิมยังไงซิมช้อนยังไงด้วย
อันนี้ซุปมะเขือเดี๋ยวหลังกล้องเนี่ยฉันก็จะใช้มือ
อืม
เนื้อไหมเอามือไหมคะนะคะระวังมัวนะแม่
ไม่เป็นไรแม่รู้แล้ว
อ๋อ มืออาชีพแล้วโอ้โหนั่นแหละมกอ่ะชิมชิมนี่
บอกหาไข่เอาไข่ออก
จงขนม
มันไม่กินไข่
เนี่ยตรงนี้นะเวลอี
พวงแบบมันเศร้าแห้งเลยนะมัน
ตรงนี้เวลอีตรงนี้นะว่าจะนั่งตรงนี้อี
ใช่ รวดตัวนึงได้บนเตา กินได้แต่ใหม่ๆอย่างนี้แหละกินต่อไปไม่ได้หรอกกิน
กินแค่นี้แหละ
เบื่อไง
กินแกงครั้งหนึ่งแล้วก็
ย่างครั้งหนึ่ง
ย่างครั้งหนึ่งก็จบ
มันเตือนอังนอกซีเตือนก็แบบเยอะไม่ได้นะทุกคนแบบมันขึ้นหรือแบบ มันเลี่ยนนะคะ ทุกคน
คนหาไม่กิน
ส่วนมากคนหาก็ไม่กินไข่นะคะ คนไม่ได้หากินเอาอย่างเดียวเลย นี่กบเมียต้องจะเอา
อึ่งย่างอร่อยไอ้ย่างอร่อยกว่า
มีใครกินแกงบ่
เออลืมเลย
เออตักแกงก่อนอ่ะออฟโชว์ สำลอกระโบะดักปวงกล้อง เป็นแกงแบบบ้านๆโบราณนะคะ ใส่กะทิ
แกงของสูง อร่อย เมื่อคืนกินแบบแซ่บมาก เอาไปบ้านถุงนึงแป๊บเดียวหมด
อุ่นด้วยนี่นะไม่อุ่น
ไม่พอคนเลย
อ้าวนี่แหละ ว่าจะให้จะตักอีกเอง อยากมักแถมไอ้แถวก็พอดีเองไม่ดักประหกรู้สึกทำมันเศร้าเจริญ
พอดีแล้วมันใส่เยอะกว่านี้มันก็ไม่อร่อย
อันนี้แหละดีแล้วมันต้องเค็มเกินเนาะ กินอะไรเค็มค่ะ
ใส่ขนาดเจริญอะไรก็อร่อยเนาะครอบครัวมีกันหลายคนนะ
แป๊บเดียวหมดหา ร้อนเองเอามึงเยอะ
ใช่ค่ะฝีมือคอย
อร่อยมากเลยนะแกง
แกงแบบบ้านๆเลย
มันมีตามฤดูเองไอ้ต้นอีบุกน่ะมันงอกแต่หน้านี้แหละ
อีลอก
ก็อีลอกเนาะแม่ว่า
อีบุกแต่หมูย่างค่ะ
อีบุกก็คือเตือน
เตือน อีบุกคือเตือนอันนี้กระโบะคืออีลอก
ต้องตามจมูก
ที่ถั่วนี้คือเหมือนเป็นคน สับสนด้วยจ้ะแบบมันสับสนกันอะไม่รู้บอลหรือเตือนหรือกระโบะ
ตระกูลเดียวกัน
ตีกันหมดเลย
พูดผิดนั่นแหละ
นี่น้ำพริกปลาทูเขากินกับอันนี้ใช่ไหม
ซุปมะเขือยังไม่ได้เลยนะ
ยังไม่ได้
ยัง
ไม่แยกคาเมรา
ยังไม่ได้ยังขายไม่ออกเลย
มุกชิมซุปมะเขืออร่อย อันนี้นาเกเอาทาสเม็ดแดงนะทุกคน
บักเลยล่ะ
แมงหวี่เยอะ รู้ไหมว่าทำไมแมงหวี่มันถึงต้องตอมตา
ทำไมหวาน
อ้าว ถ้ามันตอมใจมันก็จะตายไง
อ๋อ
เข้าใจยัง
อันนี้มุก
เออ <laughs> มันก็เลยต้องตอมตาไง พี่บัวบอกมา
เหรอ
ถ้ามันตอมใจมันก็ตายสิ
โอ้ถูกไม่เก็ตเลย ไม่เคยเล่นไง
เหรอ แม่เคลียร์ฮะ
ยัง
อันนี้คือผัดผักบุ้งไฟแดงของเหมยนะคะ เป็นคนชอบกินผัดผัก ผัดน้ำมันหอยมาก จะมีอยู่สองชนิดที่ชอบผัดคือผักบุ้งกับปะตี
มาเอาตังค์ไปกินเหล้าหมด มาเอาตังค์ไปกินเหล้าหมด แต่ก่อนมันผัดให้นี่อะ กินทุกวัน สมัยดอน สมัยเด็ก
ๆ มันยังจำได้ แม่ หาอบเรารื้อฟื้นนะ
มันชอบผัดอันนี้ให้กิน แต่ก็อร่อยนะ กินไม่เบื่อด้วย
สมัยก่อนน่ะ แม่อะไปทำงานก่อสร้างกับพ่อ เหมยก็ไปอยู่ทุกคน แต่ทีนี้พอมันจะเปิดเทอมปุ๊บ แม่ก็ส่งพี่ชายมา
กลับมาก่อน
ส่งน้องมาให้มาอยู่บ้านก่อน
สามคนนั่งรถมาก่อน
เออ บอกเอาตังค์ไว้ให้น้องกินข้าวกินอะไรเด้อ ซื้อข้าวเด้อ
ซื้อกลับ
สรุปมันเอาไปซื้อเหล้าวันเดียวหมด พาน้องกินผัดผักบุ้งทุกวัน
แต่ก็ไม่อด
แต่ก็กินได้นะ ชอบ
ผักบุ้งกับผักขมใช่ไหม
เยอะด้วยนะตอนนั้นน่ะ
ใส่น้ำมันหอยทุกวัน
ใช่
1 อาทิตย์กว่าแม่จะกลับตอนนั้นนะ
เฮ้ย แต่พวกเรากินง่ายเนาะ
ไม่ อร่อยนะ
อร่อย เพราะข้างสระมันจะเป็นผักบุ้งอะ
ให้พี่ชายดูแล ดูแลดีมาก พี่ชายน่ะ
ดีมาก
พี่ชายดูแลดี ดูแลน้องดีมาก ให้น้องกินแต่ผัก
มีประโยชน์ มีประโยชน์
เออ ตัวเองไปกินไปใช้หมดเลย
เออ
ไปกินน้ำหมด
น้ำเมา
สมัยกี้กำลังสมัยวัยรุ่นห้าวนะ กี้กำลังห้าวอะ กำลัง
แม่แบบอุตส่าห์ฝากฝัง
กี้กำลังแต่ห้าว กินเหล้ากินเบียร์
เขา
วันละ 100
เขาหือเลยพูดเรื่อง
วันละ 100 เช้าเที่ยงเย็น
อร่อย
ไปให้ได้ไหม
แม่เก็บมา
เอาไปไว้ก็ได้มา
อร่อยนะ